แข็งแข็ง
คน
แกดิบแกดิบ
ดูนะคะ
พ่อค้าเก่านะครับ พอดีกิน มามันพอดีกิน เนี่ยเขาเรียกพอดีกินเนี่ย สวยนะเนื้อ เนื้อถือว่าสวยนะ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะร้อยสามเก้า สามภู ถือไม่ขี้เหร่
จริงเหรอ
อืม
พ่อค้าทุเรียน
อืมดูดิปอกเห็นป่ะปึ๊บได้ปั๊บเห็นป่ะนี่มา ภูสวยไหมครับ ผมว่าพ่อค้าเก่าไปเลือกเองกับมือนะครับนี่ นี่นะสวย ผมเป็นทุกอย่างเลยผม ไม่ใช่ว่าปอกไม่เป็นนะครับปอกเป็นนะครับ ปึ๊บ นี่เป็นไงเขาเรียกปอกเป็นนี่ นี่นะ อันนี้ลูกเดียวไม่คุ้มได้ไง คุ้มสิ คนอื่นเคาะไม่เป็นก็ เสียดายไปกินหลายวันเอ้ยอีกหลายวันแต่จะได้กิน แต่นี่ไม่รู้ว่าภูมันไม่ใหญ่หรอกเพราะว่ามันยาว มันยาวมันมันมันก็มันเมื่อกี้มันป้อม
อ่ะแล้วไม่เอาลูกเลือก
ก็มันไม่มีแบบลูกเมื่อกี้ไง ที่สุกอ่ะมันไม่มีไง ตัวนี้สุกมากไป นี่เห็นไหมที่ออกนี่สุกมาก ที่กินก็คือกินลูกนี้ลูกนี้ไม่มีกลิ่น ที่มันมีกลิ่นออกรสนะก็คือลูกนี้นะ อืม ลูกนี้คือหวานมาก คือทำมานั่นทุเรียนได้เลย ขนมมาเลยอ่ะ กิน
แสดงมันเละเหรอ
เออลูกนี้ใช่แต่ก็กินได้แต่ลูกนี้พอดีกินเขาเรียกพอดีกิน ที่มันกินออกก็คือลูกนี้แหละ มีป่ะ